สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาสอนดูเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกปี16นะครับ เนื้อทองแดงนะครับบล็อกธรรมดานะครับ บางคนอาจจะสับสนนะครับ ระหว่างเขี้ยวตัดเงินกับธรรมดาครับธรรมดาเขาจะมีวิธีดูแบบนี้นะครับ จุดแรกให้เรามองตรงสระโอก่อนนะครับ นี่ครับตัวสระโอเขาจะมีขีดแบบนี้ครับแล้วปลายนี้แล้วกอไก่จะมีขีดแบบนี้ครับ อันนี้คือบล็อกธรรมดานะครับ เห็นไหมครับ ตรงกลางสระโอเขาจะมีขีดแบบนี้ แล้วหัวกอไก่ก็มีขีดนะครับ แล้วปลายสระโอก็มีเส้นแตกไปแบบนี้ ส่วนนี้คือหน้าตาหลวงพ่อนะครับ จะเหมือนกันทุกบล็อกนะครับ นี่จะมีขีด ใต้ตานิดนึงนะครับ แล้วก็จะมี ขีดตรง คอนะครับ ขีดคมๆนะครับ ตรงด้านบนครับจะเป็นจั่วตัดนะครับ นี่ ลักษณะเขาจะเป็นเหลี่ยมนะครับ เหมือนหลังคานะครับ ถ้าเป็นบล็อกอื่นจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี นี่ครับขีดคมๆนี้ตรงกระหนกนะครับ นี่คือบล็อกธรรมดานะครับนี่แล้วก็มีขีดนี้คล้ายๆกับ บล็อกเสานะครับ แต่ตรงนี้มันจะเส้นมันจะน้อยกว่านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็เหมือนกับ ทั่วไปนะครับ ก็คือ มีซองปืนนะครับ ตัวนะมีเขี้ยวนะครับพี่ๆ ใต้ตัวนะมีน้ำพุนะครับนี่น้ำพุ จุดเชื่อมระหว่างสระอางองูนะครับ มาหาเลข16นะครับ เป็นเส้นถนแมวคมๆนะครับ ลักษณะทั่วไปของบล็อกธรรมดาจะประมาณนี้นะครับ ส่วนจะเป็นตัวตัดไหนนี่ก็คือ มันก็แล้วแต่นะครับว่าจะเป็นตัวตัดไหนนะครับ พอดีพระเอางี้เลี่ยมทองมานะครับ เราไม่สามารถบอกได้ว่า ขอบตัดเป็นยังไงนะครับ แต่ตัวตัดถ้าส่องแบบนี้ก็จะคือเป็นตัวตัดธรรมดานะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีเส้นกอไผ่นะครับ